วรัทยาสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาแกะพัสดุกันนะคะ รอสักครู่นะ กลับมาแล้วค่ะ นี่ ได้รับจากอะไรอะ
ป้าโบ
ป้าเรานั่นเอง ค่าส่ง18 บาทเนาะ ให้ได้ทำไมมันถึงขาด
Enter to Bluetooth.
พ่อเราแกะนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนด้วยก็ขอโทษนะคะ เพราะว่าพี่เราเปิดเพลง นี่ ดู พี่เนยตะคายกล้อง มีช่องเปล่า
สร้างยังไม่ได้สร้าง
โอเค สร้างแล้วจะมาบอกข่าวดีนะ มาแกะกันดีกว่าจะได้อะไร
Bluetooth connected.
วันนี้เราจะมาฟังเพลงอะไรกันคะ
มัน โอ้เราจะทีให้หมดแล้วนะ อุ้ย มีโน้ตทู โอ้หลานหลานมาช้าไปนิดนึงนะคะพอดีป้าโบ
ทูทูทูหลานหลานทูหลานหลาน
โทร ไม่เป็นไรค่ะ พอดีป้าโบมีปัญหาเยอะไปนิด ก็ เอ้ยไม่ใช่เฮ้ย ยังคิดถึงหลานหลาน เหมือนเดิมนะจ๊ะ ปลาโบ
S1 2 Call ซีซิมซิมเดียวปลดล็อกโลกสุดมันอ่านการ์ตูนฟรีเล่นเกมฟรี
นี่นะคะ สักครู่นะ ก็กลับมาแล้วนะคะ อุ้ยเราก็ได้นูนี่เขาส่งรูปภาพ พอดีว่าป้าเราไปเดอะแมสซิงเกิลมา อันนี้ของพี่เราเราจะมอบให้พี่นะ
ใช่ ไหม
พี่เนย
นี่เธอไม่รักกันเลยใช่ไหม
รูปอะ
ที่ผ่านมานั้นมันคือ
หน้ากากด้วย
อะไร
อะไร
คนที่เคยรักกันอยู่ๆก็หายไป
เราขอแกะให้ดูนะ
รู้ว่าฉันไม่เคยเป็นคนนั้น ที่เธอจะหันมองกัน
หน้ากากกับเหลือง
อย่างเขา คนที่เธอยอม
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
แล้ววันนี้เธอพร้อมที่จะจาก
เพื่อติดตามคลิปใหม่ของน้องเนทนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะให้ช่อง
ฉันไป เธอมาหลอกให้รั
วรัทยามาสีด้วยนะ
กแล้วเธอก็ไป
บ๊ายบาย
คำที่